ช่วง Smile Special สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง บ้านป่าคา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ได้ดำเนินงานโดยพัฒนาพื้นที่อย่างบูรณาการ โดยใช้ยุทธศาสตร์ผสมผสานตามแนวพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชดำริ การพัฒนาคนอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน ในสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ โดยนายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี ผู้บริหารสำนักงานกปร.และผู้บริหารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมเยี่ยมชมและติดตามการดำเนินงาน
โครงการทั้งห้าด้านนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จสุดท้ายตามที่ได้พระราชทานไว้หรือเปล่า ถ้าทำได้จริงนะครับทำได้สำเร็จ ก็จะเป็น ป่าคาโมเดล แล้วก็สถานีนี้ในอนาคตก็คงจะ ท่านผู้ว่าราชการรุ่นต่อไปร่วมกับอำเภอ คงจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ร่วมกับชาวบ้านด้วยนะ แล้วก็ลูกหลานของชาวบ้าน ในปัจจุบันนี้จะได้มีความสำนึกได้มีความรักมีความหวงแหนแล้วก็เห็นชัดเจนว่าเขาจะไม่ทำลายเขาจะไม่บุกรุกทำไร่เลื่อนลอยอีกต่อไป
โครงการนี้เกิดขึ้นจากพระราชประสงค์ในสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ชาวบ้านที่นี่นะครับเป็น ชาวชุมชน ชาวม้งซึ่งคิดว่าก็สำนึกในบุญคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับที่พระองค์ท่าน ได้ จัดตั้งโครงการสถานีขึ้นมาซึ่งการสำนึกในบุญคุณของ ชาวบ้านเนี่ยก็จะมีการปลูกป่าเพิ่มเติมนั่นคือเป็นการที่คิดว่า ชาวบ้านจาก ในตอนแรกๆที่ที่เราเข้ามานะโครงการชาวบ้านไม่ค่อยรู้จักนะครับปัจจุบันนี้ทางชาวบ้านได้ร่วมกันปลูกป่าและก็สำนึกในบุญคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พระองค์ท่านได้ จัดตั้งสถานียกระดับคุณภาพชีวิต แม้แต่ รายได้ของเขาเพิ่มขึ้น ตอนนี้ คุณภาพชีวิตดีขึ้น
จากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ทำให้ราษฎรในโครงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
การ ดำเนินการด้านแรกนะครับเป็นการดำเนินการ เรื่องการเผยแพร่ความรู้ด้านเกษตรกรรมครับซึ่งการดำเนินการเผยแพร่ความรู้ด้านเกษตรกรรมเนี่ยจะมีหน่วยงานต่างๆหลายหน่วยงานอาทิ กรมวิชาการเกษตรเกี่ยวเรื่องกาแฟ ทางผักพืชเมืองหนาวก็จะเป็นหน่วยงานของศูนย์ศิลปาชีพมาส่งเสริมด้านด้านพืชพืชผักนะครับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับจะเป็นการดำเนินการปลูกแปลงทดลองนาขั้นบันไดของชาวเกษตรกรที่ที่บ้านป่าคานะครับเพื่อให้เกษตรเพิ่มผลผลิตนาข้าวขึ้นนะครับ ปีนี้ก็คงจะเป็นนิมิตหมายอันดีที่เขาจะคงจะได้มีเงินมีทอง ไม่เป็นหนี้เป็นสินเพราะว่าปลูกตรงนี้แทนข้าวโพดนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เราทำแต่การดำเนินการของสถานีเนี่ยไม่ได้เสร็จสิ้นแค่สายโยเต้อย่างเดียวนะครับเป็นการดำเนินการที่เราจะต้องมีพืชพันธุ์ใหม่ๆเข้าไปอีก
นอกจากนั้นทางสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านป่าคา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดกำแพงเพชร ยังได้ให้ความสำคัญส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และการทำฝายอีกด้วย
เราดำเนินการปลูกต้นไม้ในพื้นที่รอบๆสถานีทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ครับซึ่งเป็นการดำเนินการ ปลูกเสริมป่าครับที่การดำเนินการคือคือให้ความชุ่มชื้นกับ ป่า ชุ่มชื้นกับป่าทำอย่างไรแล้วก็ต้องสร้างฝายครับ การสร้างฝายครั้งแรก ผมนะฮะก็สร้างไป พอดีปีนั้นก็ประสบภัยพิบัติก็คือน้ำท่วมมีน้ำเยอะก็เลย น้ำท่วมก็เลยที่ว่าชาวบ้านก็บอกว่า เราไปขวางทางน้ำเป็นทางผ่าเอทำให้ผีบ้านผีเมืองลงโทษ แต่ผมเป็นคนรั้นก็เลยดำเนินการต่อผมก็ในในปีที่สองผมก็ทำปรากฏว่าป่าตรงที่เราเราทำก็มีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นนะฮะและปีที่ปีที่สามผมทำอะไรคือทำกึ่งฝายกึ่งถาวร ฝายกึ่งถาวรเสร็จ ชาวบ้านก็ไปต่อน้ำใช้ทำพริกในหน้าแล้ง